สื่อเกาหลีค่ะกำลังจะเล่นงาน YG อีกแล้วหรือเปล่าคะนี่ ล่าสุดนะคะสื่ออย่าง Daily Naver ค่ะก็มีการทำสกู๊ปนะคะเกี่ยวกับการบริจาคเงินค่ะของค่ายเพลงต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น SM นะคะหรือว่า JYP ค่ะตอนนี้เนี่ยก็มีการร่วมกันนะคะบริจาคเงินช่วยเหลือนะคะเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยแหละค่ะแต่ละค่ายก็บริจาคเงินนะคะเป็นจำนวนมากค่ะอย่างเช่น SM ก็บริจาคกว่า 500 ล้านวอนนะคะรวมถึงศิลปินในค่ายต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็น EXO นะคะหรือว่า Red Velvet คือหลายคนมากเลยค่ะที่บริจาคนะคะเป็นการส่วนตัวนะแต่ทางด้านค่ายของ YG เองนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าเงียบเชียบนะคะอย่างยังไม่บริจาคเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยทำให้เอ๊ะนี่มันเหมือนกับ จะเป็นการโจมตีอย่างด้วยหรือเปล่านะคะแต่เขาก็พูดถึงนะคะว่าอย่างศิลปินที่ลาออกจากค่ายไปแล้วนะคะอย่าง BI นะคะก็มีการบริจาคนะคะแมสหรือหน้ากากอนามัยเนี่ยเป็นมูลค่ากว่า200ล้านวอนนะคะแล้วก็ล่าสุดนะคะ Top Big Bang เองนะคะก็มีการบริจาคเงินช่วยเหลือในเรื่องนี้เนี่ยมูลค่ากว่า100ล้านวอนนะคะก็เลยนะคะทำให้เนี่ยมองดูว่าตอนนี้เนี่ยสำนักข่าวนะคะกำลังเริ่มมาโจมตี YG อีกแล้วหรือเปล่านะคะว่าไม่ยอมบริจาคเงินอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งพอไปดูนะคะคอมเมนต์เกี่ยวกับชาวเน็ตนะคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ายังไงนะคะก็แอดขอแปลคร่าวๆแล้วกันค่ะคอมเมนต์รวมๆเนี่ยมันจะประมาณว่า นี่คุณกำลังบริจาคเพราะหน้าที่ใช่หรือไม่หรือบางคนก็บอกว่านักข่าวนี่คุณกำลังพยายามจะทำอะไรพยายามจะเขียนข่าวนะคะหรือเปล่าว่าเอ๊ะเนี่ยทำไม YG ไม่บริจาคเงินคือมันใช่หน้าที่หรือเปล่าหยุดเขียนความคิดเห็นแบบนี้นะคะซึ่งมันอันตรายนะเพราะว่าการบริจาคนั้นมันไม่ใช่ข้อผูกมัดนะคะใครพร้อมก็บริจาคถูกไหมหรือว่าบางคนค่ะก็บอกว่าหยุดนะคะยั่วยุให้มันเกิดความคิดเห็นที่แตกแยกสักทีนะคะก็แหมปีก่อนหน้านี้นะ YG ก็โดนข่าวพิษข่าวเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นซึงรี Big Bang เองนะคะก็ต้องลาออกจากวงนะคะเพราะมีข่าวลือเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะเกี่ยวกับยาเสพติดเกี่ยวกับการค้าประเวณีแต่สุดท้ายเนี่ยตอนนี้มันก็พ้นข้อกล่าวหาไปแล้วหรือว่าจะเป็น BI นะคะที่มีข่าวเกี่ยวกับการใช้สารเสพติดด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยผลเลือดตรวจออกมาก็ไม่มีนะคะผลเลือดเป็นการตรวจแบบย้อนหลัง 5 ปีด้วยซ้ำไปนะคะก็เลยนะคะทุกคนตอนนี้ก็เลยมองว่าเอ๊ะตอนนี้พอหมดเรื่องพวกนั้นแล้วเนี่ยสื่อต่างๆของเกาหลีกำลังจะมาเพ่งเล็งเรื่องการบริจาคอีกหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนั้นนี่ก็เป็นอัปเดตนะคะข่าวสารล่าสุดค่ะทางฝากฝั่งเกาหลีนะคะที่มีมาพูดถึงนะคะค่าย YG นะคะของสาวๆ Blackpink เรานะเราก็เลยเอามานะคะเล่าสู่กันฟังค่ะว่าตอนนี้นะแหมมีการพูดถึงนะคะเรื่องเงินบริจาคนะคะเรื่องการบริจาคแล้วก็นะคุณล่ะคะคิดเห็นยังไงนะคะว่าเขาควรจะเขียนข่าวแบบนี้ไหมนะคะหรือว่าอะไรยังไงนะคะก็มาพูดคุยนะคะที่ใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็มีอัปเดตนะคะจากฟากฝั่งนู้นนะแอดก็เอามาเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะว่าตอนนี้มีข่าวประมาณนี้นะคะแล้วก็ชาวเน็ตเกาหลีก็เริ่มออกมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็ก่อนจบคลิปอีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า